วันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ มีการปรับความสมดุลของฮีโร่ครับผม ตัวแรกจะเป็นน้อง อาร์ โอ อี ครับ ปรับความคล่องตัวลงเล็กน้อยของ skill สองครับผม ปรับ skill สอง ของน้อง อาร์ โอ อี แล้วก็คิสิก ตัวที่สองเป็นคิสิกครับ ไม่ค่อยมีคนเล่นตัวนี้ ก็เลยปรับ skill หนึ่ง ความเร็วเพิ่มขึ้นครับ จาก สามสิบ เป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตัวที่สามเป็นอัตตาครับ อัตตาเราได้ตรวจสอบคุณสมบัติพื้นฐานของฮีโร่ทั้งหมดอีกครั้งเพื่อหลีกเลี่ยงโอกาสที่จะมีฮีโร่ค่าสถานะสูงหรือต่ำเกินไป เพราะมันทำให้ประสิทธิภาพในการเล่นฮีโร่ที่ตำแหน่งคล้ายกันลดลงไป ตัวอย่างเช่นอัตตาแม้ว่าจะได้รับความสามารถจาก skill ติดตัว แต่เขากลับด้อยกว่าฮีโร่ตัวอื่นๆหรือแม้กระทั่ง fighter บางตัว เราจึงได้ปรับค่าสถานะสถานะพื้นฐานของเขาขึ้น เพื่อให้สามารถเทียบเคียงกับฮีโร่อื่นในตำแหน่งเดียวกันได้ เพิ่มเกราะนะครับของอัตตาจาก หนึ่งร้อยสามสิบห้า เป็น หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ครับผม เอช พี ก็เพิ่ม เกราะเพิ่ม เอช พี เพิ่มครับผมโอ้ ปรับเยอะเลย มีแบทแมนครับ แบทแมนตัวที่สี่มีแบทแมน ปรับ แบทแมนปรับ skill หนึ่งครับ แบทแมนปรับ delay ของ skill สอง และเพิ่มความเสียหายของ skill ทั้งหมดขึ้นครับผม ของแบทแมนนะครับ โอ้ crit damage ก็ตามนี้เลยครับ มีไอเทมพลังแฝงที่ ปรับด้วย ไอเทมพลังแฝง สกิลกดใช้ Cleansing ไอเทม support ตอนนี้ Cleansing แทบจะกลายเป็นตัวเลือกหลักของไอเทม support แล้ว นอกจากนี้ cooldown ที่สั้นเกินไปยังเป็นการปิดกั้นการเปิด teamfight ของฝ่ายตรงข้ามอีกด้วย เราหวังว่าการเพิ่ม cooldown ขึ้นอย่างเหมาะสม จะทำให้เกมมีความตื่นเต้นมากขึ้น โอ้ยปรับจาก หกสิบ วิเป็น เก้าสิบ วิครับผม ปรับ Mark of Frost ด้วย เราไม่อยากให้พลังแฝงชิ้นนี้กลายเป็นพลังแฝงหลักของเหล่าฮีโร่ ที่ทุกคนต้องเอามาปรับ โอ้โห สุดยอด เข้าไปอ่านกันดูนะครับ ทุกคน